ก็วันนี้เป็นวันที่เราได้มาพูดคุยเจอกัน ทักทายกันทางวิดีโอนะคะเพื่อนๆ คือไม่ช่วงนี้ไม่ได้ไลฟ์นะคะ มันไม่มีเวลานะคะเพื่อนๆแต่ยังไงก็ยังจะหาเวลามาเจอกันค่ะ หาเวลามาเจอกันนะคะ คิดถึงเสมอค่ะทุกคน Love you ค่ะ Love you สวยงามนะคะ ก็พาชมดอกไม้ค่ะ นี่ก็คือชบาชมพูค่ะ แต่ดอกไม่ใหญ่นะคะ ช่วงนี้ดอกไม่ใหญ่ รอสีส้มนะคะ รอลุ้นสีส้ม ถ้าได้ออก ถ้าเขาได้บานนี่ดอกใหญ่มากๆค่ะ หลายช่ออยู่เหมือนกันนะคะ แต่ออกให้ตลอดค่ะ ชบาเจ้าเงาะก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่ค่ะ ถึงเตรียมจะออกดอกแต่ว่าจะโรยไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ชบาสีแดงก็ สุดยอด สวยงามมากๆค่ะ อันนี้ฝาแฝด นี่ฝาแฝด <laughs> สวย นี่ร่วงโรยไปแล้ว อันนี้ร่วงโรยไปแล้วค่ะ ไม่เป็นไร ดอกเก่าไปดอกใหม่มาค่ะ สวยงามนะคะ สวยงาม อันนี้ก็เหมือนร่วงโรยนะคะ ก็ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ ช่วงนี้ไม่ทราบเพราะอะไรไม่สมบูรณ์นี่ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ รอลุ้นๆกันไปนะคะ มีแต่ไม้มงคลนะคะ นี่ก็นกน้อยนำโชคค่ะทุกคน นกน้อยนำโชคก็สวยอยู่เหมือนกันค่ะ อย่างนี้ก็คือชบาชมพูค่ะ ให้เราได้ ชื่นชมมาตลอดเลยนะคะ ชบาสีแดง หันหลังค่ะ เขาหันหลังให้นะคะ
นะคะ คิดถึงเสมอค่ะทุกคน Love you ค่ะ Love you
สงสัยต้องลงปุ๋ยอีก สวยมากๆค่ะ อันนี้กำลังจะร่วงโรยนะคะ แต่อันนี้ก็เพิ่งขึ้นมาใหม่ สีแดง สวยสวย รอสองดอกนี่นะคะ ขึ้นคู่กัน ฝาแฝดค่ะทุกคน <laughs> ฝาแฝด นี่สีกันนี่สวยงามมากๆค่ะ ก็วันนี้เป็นวันที่เราได้มาพูดคุยเจอกัน ทักทายกันทางวิดีโอนะคะเพื่อนๆ คือไม่ช่วงนี้ไม่ได้ไลฟ์นะคะ มันไม่มีเวลานะคะเพื่อนๆ แต่ยังไงก็ยังจะหาเวลามาเจอกันค่ะ หาเวลามาเจอกันนะคะ
คิดถึงเสมอค่ะทุกคน Love you ค่ะ Love you
สวยงามนะคะ ก็พาชมดอกไม้ค่ะ นี่ก็คือชบาชมพูค่ะ แต่ดอกไม่ใหญ่นะคะ ช่วงนี้ดอกไม่ใหญ่ รอสีส้มนะคะ รอลุ้นสีส้ม ถ้าได้ออก ถ้าเขาได้บานนี่ดอกใหญ่มากๆค่ะ หลายช่ออยู่เหมือนกันนะคะ แต่ออกให้ตลอดค่ะ ชบาเจ้าเงาะก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่ค่ะ ถึงเตรียมจะออกดอกแต่ว่าจะโรยไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ชบาสีแดงก็ สุดยอด สวยงามมากๆค่ะ อันนี้ฝาแฝด นี่ฝาแฝด <laughs> สวย นี่ร่วงโรยไปแล้ว อันนี้ร่วงโรยไปแล้วค่ะ ไม่เป็นไร ดอกเก่าไปดอกใหม่มาค่ะ สวยงามนะคะ สวยงาม อันนี้ก็เหมือนร่วงโรยนะ ก็ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ ช่วงนี้ไม่ทราบเพราะอะไรไม่สมบูรณ์นี่ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ รอลุ้นๆกันไปนะคะ มีแต่ไม้มงคลนะคะ นี่ก็นกน้อยนำโชคค่ะทุกคน นกน้อยนำโชคก็สวยอยู่เหมือนกันค่ะ มุมนี้ก็คือชบาชมพูค่ะ ให้เราได้ ชื่นชมมาตลอดเลยนะคะ มีชบาสีแดง หันหลังค่ะ เขาหันหลังให้นะคะ
นะคะ คิดถึงเสมอค่ะทุกคน Love you ค่ะ Love you.